ป้าครับวันนี้ได้รับข่าวดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เหรอฮะมันเป็นไปมายังไงครับ
ก็พอดีลุงเขา มาตรวจเป็นมาตรวจที่นี่เป็นเบาหวานก็เลย
ก่อนหน้านั้นเคยมาตรวจไหม
ไม่เคยค่ะ ไม่เคยตรวจเลย
อ๋อ พอดีเขาเปิดให้ตรวจก็เลยลองมาตรวจดู
ค่ะ พอเขาเปิดให้ตรวจก็ลองมาเปิดมามาตรวจดูพอดี พอดีแฟน ไม่รู้ว่าแกเป็นเบาหวานเนาะก็แกเป็นแผลมาก่อน เป็นแผลมาก่อนพอดีมีทางบริษัทมี มีรายการที่ให้ตรวจอ่ะ
ก็เลยพามา
ก็เลยพามาค่ะ พามาก็พอดีเจอเบาหวาน ก็เลยให้ แกกินจักรพรรดิ
แสดงว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยตรวจเลย
ไม่เคยค่ะ
อ๋อนึกพอเขามีโครงการก็เลยเข้ามาตรวจอ่า
ค่ะพอหนึ่งนี่ก็ ทีแรกแกไม่ผิดปกตินะคะ พอกินมาเป็นแผลปุ๊บก็แกรักษาไม่หาย ประมาณสักสองอาทิตย์ เป็นแผลเวอะหวะ
เหรอ
น่ากลัวมาก
แต่ตอนนั้นยังไม่ได้กินจักรพรรดิ
ใช่ค่ะ ยังไม่ได้กินจักรพรรดิ
อ๋อ แล้วพอเป็นแผลแล้วมาเริ่มกิน
ค่ะพอเป็น
ป้าป้าก็ลองให้ ลุงกินดูใช่ไหม
ใช่ทั้งกินทั้งทาเลย
ทาด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
จักรพรรดินี่เอาไปทาแผลด้วย
ค่ะใช่ค่ะทา
ทาแล้วเป็นไงฮะ
ก็แห้ง
อ๋อ
แห้งเลย
แผลแห้ง
แผลแห้งค่ะ
อ่ะแล้วยังไงต่อครับพอพอนี่เสร็จแล้วไปตรวจหาหมออีก
พอ มาตรวจที่นี่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งคุณหมอบอกว่าให้ไปตรวจพญาไทนะ มีใบประกันสังคมที่พญาไท
อ๋อ
เราไปเอายาที่พญาไทมากินควบคุมด้วยคุณหมอบอกงี้
ครับ
แต่ว่าป้ากับลุงอ่ะ ไม่มีเวลา ก็เลยกินจักรพรรดิอย่างเดียว
อ๋อแล้วก็ไปตรวจซ้ำ
ใช่พออีกอาทิตย์หนึ่งก็เลยไปตรวจซ้ำที่พญาไท
จ้ะ
น้ำตาลเลยลด
รถนี่รถจากเรา
ลดจากที่ว่าสองร้อยแปดสิบสี่เหลืออยู่สองร้อย
อ๋อ
ค่ะ
ครับหมอบอกใช่ไหม
ค่ะหมอบอกเลย
แล้วแล้วแล้วยังไงฮะไปเป็นยังไงต่อ
แล้วก็อีกประมาณสักสองอาทิตย์ คุณหมอที่พญาไทบอกให้ไปตรวจซ้ำอีก
อ๋อไปตรวจซ้ำแล้วเป็นไง
ค่ะ ก็เลยบอกว่าพอไปตรวจซ้ำก็เลยบอกว่า น้ำตาลปกติ
อ้าวจากสองร้อยแล้วปกติได้ไง
ก็ไม่รู้ก็เพราะว่า เรา กินยาหมอไปด้วยกินจักรพรรดิเราไปด้วยควบคุม
แสดงว่ากินกินยาหมอด้วยแล้วก็กินตัวนี้ด้วย
ค่ะควบคุม
คิดว่าจักรพรรดิโอเคไหมฮะ
โอเคค่ะจักรพรรดิโอเคมาก ถ้าใครเป็นเบาหวานก็ ลองดูนะคะ กินวันกินหลังอาหารนะคะ พอแกกินข้าวเสร็จปุ๊บก็ให้แกกินจักรพรรดิตาม
นี่คือ
มีแฟนคุณปูอะค่ะคุณสาน่ะ
อ๋อ อ่า
บอกว่าป้ากินให้ถูกถูกวิธีนี่คือกินแบบว่าหลังอาหารนะคะเขาบอกเนี้ย
อืม เขาบอกว่าพอกินหลังอาหารแล้วมันคุมอาหารได้
ค่ะเขาบอกว่ามันคุมคุมน้ำตาลคุมอาหารได้เขาบอกงี้ ก็เลยให้แกกินไป ประมาณสี่ขวด
สี่ขวด
สี่ขวด
ตอนนี้คือปกติ
น้ำตาลปกติ
มีมีใบยืนยันไหมครับ
มีค่ะมีใบยืนยันเลย
วันนี้ติดมาไหม
ไม่ได้ติดมา
อ๋อโอเคครับวันหลังต้องให้ดูนะครับ
ค่ะได้ค่ะ